Draco never lets you down.
สวัสดี ตอนนี้ก็อยู่ที่มหาวิทยาลัย ผมสั้นแล้วแกะออกแล้ว ตอนนี้ก็กำลังรอเรียนวิชาภาษาอังกฤษ อันนี้คือเพื่อนๆนะจ๊ะ อันนี้มนุษย์ตูดอันนั้นชน
หันีมานี่หน่อยสิ
โอเค
กล้องเซลฟี่ไหมเนี่ย
เลิศชื่ออะไรคะ
ชื่อไพเพ
แหมทำเป็นเสียงแมนน่ะ
เอาใหม่ก็ได้อะ
อันนี้ด้วยอ่ะอีกรอบอีกรอบ แนะนำตัวใหม่ <laughs> นี่ต้นอ้อ เมื่อกี้ก็ไปพักกลางวันมาเรียบร้อยแล้ว กำลัง
เอาไปหาอีนี่มันร้อน
รออาจารย์เข้า นี่ค่ะแนะนำเพื่อนอีกคนนึงนะ หนึ่งสองสามซ้ำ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 ไม่กลัวกล้องค่ะ เดี๋ยวก็อาจารย์มาแล้วอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าอีกประมาณห้านาทีก็เข้าเรียนแล้วงั้นเดี๋ยวไปเตรียมตัวเรียนก่อนนะ บ๊ายบาย
พูดร้ายสายสมอน